ชื่อนางสาวสิริธรศรีสมบัตินะคะ เป็นเจ้าของร้านนะคะตำแปลกแซ่บลืมผัวค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ที่เรียนเชิญให้มาสาธิตนะคะ เมนูเกาเหลาปลาร้าทะเลนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเมนูแปลกของทางร้าน แล้วก็เป็นเมนูที่ขายดีของทางร้านค่ะ ในวิกฤตโควิดนี้นะคะ ก็ขอให้กำลังใจนะคะ เพื่อนพี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยค่ะ ที่เป็นผู้ประกอบการแล้วก็ประสบวิกฤตปัญหาโควิดอยู่นะคะ การถ่ายทำวันนี้ที่ได้สาธิตออกไปนะคะ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นไอเดียในความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในวิกฤตการณ์นี้ก็ขอให้พี่น้องได้ความรู้นะคะ ได้ประโยชน์จากรายการนี้นะคะ ลองเอาไปพลิกแพลงดูค่ะ ก็ขอให้รายการนี้มีประโยชน์กับคุณในวันนี้นะคะ สู้ๆค่ะพี่น้อง